การดูแลบำรุงรักษายางช่วง 6 เดือนถึง 1 ปีครึ่ง เรียกการปฏิบัติงานในงวดนี้สั้นๆว่า งวดที่ 3 งานในงวดนี้คล้ายคลึงกับงานในงวดที่ 2 กล่าวคือ มันเดินตรวจแปลงเพื่อตัดกิ่งแขนงอย่างสม่ำเสมอ หากเข้าสู่ฤดูแล้ง ให้ใช้เศษพืชคลุมบริเวณโคนต้นยาง ห่างประมาณ 5-10 เซนติเมตร เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดิน ตลอดจนทำทางป้องกันไฟ กว้างไม่น้อยกว่า 3 เมตรด้วย ปลูกซ่อมยางที่ตายทันทีด้วยยางชำถุง ขุดหรือทำลายหญ้าคาที่หลงเหลืออยู่ทันทีที่พบ กลบดินหลุมปลูกยางที่พบว่ายุบเป็นหลุมหรือเป็นแอ่งมีน้ำขัง ให้พูนขึ้น ป้องกันมิให้น้ำขังแช่ต้นยาง ปราบวัชพืชก่อนใส่ปุ๋ยทุกครั้ง โดยห่างจากแนวโคนต้นยางออกไปไม่น้อยกว่าข้างละ 1 เมตร โดยวิธีถากหรือหัวชิดดิน หรือใช้สารเคมีทำลายเท่าที่จำเป็น จากนั้นใส่ปุ๋ยบำรุงสูตร 20 10 12 โดยวิธีหว่านรอบต้น หรือโรยเป็นแถบสองข้างในแนวพุ่มยาง แล้วคาดกลบสำหรับพื้นที่ราบ ส่วนพื้นที่ลาดเทให้ใช้วิธีขุดหลุม2หลุม บริเวณทรงพุ่ม แล้วใส่ปุ๋ยแล้วกลบ อัตราที่ใส่ต้นละ 100 กรัมสำหรับยางอายุ 1 ปี และต้นละ 110 กรัมสำหรับยางอายุปีครึ่ง ร่วมด้วยปุ๋ยอินทรีย์อัตราต้นละ 2 กิโลกรัมต่อปี พร้อมใส่ปุ๋ยให้กับพืชแซมและพืชคลุมด้วย